เน่าอย่างก่อน
แต่ก็มันเปื่อยเฟะเลยใช่ไหม
ก่อน เปื่อย
หนูเจอมาแบบมันน่ากลัวมากเลยนะ แต่นี่โอ้นี่นี่ไม่เจ็บใช่ไหมป้า
เจ็บ
อือฮึ
เบาหวานอยู่ที่เท่าไหร่ครับตอนนั้นครับ
ร้อยหกสิบ
ร้อยหกสิบ แล้วตอนนั้นไปหาหมอหมอว่าไงครับ
เป็นแผลด้วย
เป็นแผล
ไปรัก
หมอ
ไปหาหมอที่พุทธมณฑล
อ๋อ
แล้วก็หมอก็ทำแผล
ครับ
อยู่ที่โรงพยาบาลพุทธมณฑลนอนพักฟื้นมาเป็นอาทิตย์อ่ะ
อ๋อ
แผลมันไม่ดีขึ้น
ครับ
เออแล้วตอนนี้หมอเขาก็เลยบอกว่า จะส่งตัวไปนครปฐมให้หมอนครให้หมอใหญ่ที่นครปฐมดูอีกทีนึง เขาก็ไปนครปฐม ไปพบกับหมอหมอเขาดูแผลส่งไปเอ็กซเรย์เรียบร้อยเขาก็บอกว่าเนี่ยเอาไว้ไม่ได้แล้วมันไม่หายแล้วแหละมีแต่มันจะกินไปเรื่อยๆต้องตัดนิ้วแล้วแหละ
พอก่อน
เขาก็บอกอย่างเงี้ยเขาบอกว่าถ้าเกิดยอมก็คือให้นอนพักฟื้นคืนนี้เลยเดี๋ยวคืนนี้หมอจะตัดนิ้วให้
อืม อ๋อ
จะได้หายอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
อืมอันนี้แม่เขาไม่ยอมเขาก็เลยชวนกลับบ้านเขาไม่ยอมตัด
แล้ว อ๋อมิ ครับ
แล้วบอกก็กลับบ้านเถอะไปรักษาที่บ้าน
อ๋อแล้ว อ๋อครับตอนนั้น ก็เลย กลับมาว่ากลับมาบ้าน
กลับบ้าน
กับก็แม่ฉันตัดมาแค่นี้
ไม่หาย
อืม
แล้วก็ลามครึ่งเส้นมานี่มาตัดแค่นี้ก็นึกถึงแม่ไงก็เลยไม่ตัด
เหรอ อ๋อ
ตัดตัดกี่เที่ยวกี่เที่ยวก็ไม่หายจนยายตาย
อ๋อ
ยายเสีย
ก็เลยไม่อยากตัดว่างั้นเถอะ
เลยกลัว เลย
จิ้มลงไป แผลลึกเลยมากลุงนะ ไหนจิ้มยังไงลุงล้างยังไงครับเนี่ย
จิ้มลงไปเลยลุงลองจิ้ม
พิมพ์ลงไปนี่ไง
เออ
โอ้โหลึกนั่นน่ะครับ
ลึกนี่ไงมิดเลยมะ
โอ้โหมิดเลย
มิดเลย
อืมไม่เสียวได้ ป้าโอ้โหนี่แผลมันจะหายได้นะเนี่ย
อ่า
ครับแผลมันจะสนิทแล้วนะเนี่ย
จะเสร็จหายแล้ว
โอ้โหนะครับนี่ จากแผลที่เป็นเบาหวานจากหมอที่ว่าจะตัดนิ้วนะป้านะ ครับจากแผลที่ว่าป้าสมจิตนะครับที่ว่าหมอที่ว่าจะตัด ขานะครับแต่กินพอลิน่าเคดีหมดไปหกขวดนะครับตอนนี้ถือว่าแผล หายสนิทนะครับนี่ว่าคือภาพล่าสุดนะครับที่ป้าสมจิตที่ว่าหมอจะตัดขานะครับแต่ตอนนี้
เหลือไม่เหลือสี่นิ้ว
อ๋อเนาะครับป้ายานี่ดีไหมป้า
ดี
อ่าดีแล้วยังไงป้า
ยกมืออย่างนี้
เออ
เยี่ยม
เอ
เยี่ยมเยี่ยมเลยอ่ะ
เยี่ยมเยี่ยม
า
เออ